มามาค่ะเพื่อนๆ เที่ยงแล้วหิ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 ว หูหนึ่งเครื่องหนึ่งฟังน้องนางฟ้าอยู่ เครื่องหนึ่งมามาเพื่อนๆใครหิวมาเลยนะคะ มาเลย เราจะผัดวันนี้จะมานำเสนอ ผัดสมุนไพร นะคะ บ้านเรามีเยอะแยะใช่ไหมสมุนไพรค่ะตะไคร้ใบมะกรูด อาจจะเป็นหอม แต่วันนี้ทำไมชอบกุ้งชอบปลา ปลาก็ทานไปแล้ว จะมาผัด ขึ้นช่ายสดๆนะคะ บ้านเรา ผัดดูซิประดับประดาหัวใจ ผัดด้วยใจ ทำหัวใจสวยไหมคะ หัวใจ ผัดขึ้นช่ายเห็นไหมต้นขึ้นช่ายที่เมืองนอกมันกรอบ เพราะว่ามันมีเห็นไหมผัดกับพริกหวาน จะผัดขึ้นช่ายนะคะ ถ้าบ้านเราอันนี้ผัดขึ้นช่ายกุ้ง ไม่มีกะเพราแต่เป็นสมุนไพรเหมือนกัน ก็จะใส่อันนี้ลงไปเลยนะคะ ใส่เครื่อง โอ้ ปวดพ่อบักโมบักแตงว่าสั่น เพราะว่าขึ้นช่ายเพราะว่ากุ้งนี้เขาสุกอยู่แล้วไง กุ้งสุกอยู่แล้ว กุ้งนี้ใส่ทีหลังนะคะ ผัดขึ้นช่ายกุ้งเราเตรียมมาไว้ ดูซิวิวิหั่น ดูซิน่าทานไหม กรอบๆนะคะ ก็จะเอาใส่ไปหมดเลย ใส่สมุนไพรลงไปหมดเลย นะคะ ใส่ลงไปมาให้หมดเลยขึ้นช่าย ขึ้นช่ายแล้วก็จะมีพริกหวานแล้วก็จะใส่ ดูสิ แล้วก็ใส่ลงไปเห็นไหมพริก ใส่พริกลงไปด้วย หั่นพริกหยาบๆ ใส่เป็นลูกก็ได้นะคะ นี่ก็จะใส่ดูสิ พริกหวานแล้วก็หั่นขึ้นช่าย2ต้นนะนี่ ผัดสมุนไพรขึ้นช่ายบาย Vivi มาเลย กุ้งใส่ทีหลัง เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม พูดไปนางฟ้า พี่สาวก็จะผัดไป เพื่อนๆมานะ มันหิว มือหนึ่งผัดขึ้นช่ายกุ้งนะคะ แล้วก็ผัดให้ สักพักหนึ่งที่เมืองนอกนี่เวลาผัดนี่มันจะ อร่อยตรงอาจจะเติมหอยลงไปนิดหนึ่งก็ได้ แล้วแต่ใครชอบ ไปดูเครื่องปรุงพระเอกของเราเดี๋ยวตั้ง นะคะ Vivi ก็จะตั้ง ก็แป๊บหนึ่งก่อน Vivi ก็จะไปเลยไปเลย Vivi ค่ะ แล้วก็ นี่กะเอานะคะ ขึ้นช่ายใส่นิดนึงใส่ซอสน้ำมันหอยลงไปนิดนึงกะเอาช้อนโต๊ะ ไม่ให้ นะคะพระเอกของเราซอส น้ำมันหอย น้ำปลาเราก่อนน้ำปลานิดเดียวเผื่อให้รสแปร่มแปร่ม ถ้าอันนี้ทำกินเองแต่ถ้าทำให้ฝรั่งไม่ใส่น้ำปลาน้ำปลาจะมีกลิ่นแรงๆนะคะ ผัดไปเรื่อยๆแล้ววิมีหอยด้วยมีหอย แมลงภู่แต่อันนี้ผัด ขึ้นฉ่ายกุ้งมันจะรสชาติสะใจมากนะคะ รสชาติสีสันเขียวเหลืองแดงน่าทานนะ ไฟแรงๆเลยคุยไปนางฟ้าพี่สาว รสชาตินะคะจะให้ปลาแรมก็ใส่ น้ำตาล1ช้อนชาเพราะว่าบ้าน Vivi ไม่ทานผงชูรสนะจ๊ะ ใส่ พริกไทยดำพริกไทยดำอุ้ยสมุนไพรพริกไทยดำขึ้นช่ายกับพริกสดนี้ ลดคอเลสเตอรอลนะคะมันจะลดคอเลสเตอรอล แต่นี่ชอบมะเขือเทศ2ลูก นะคะ ผัดไปให้เข้ากันอุ้ยหอม หอมเตะหอมหอมเตะจมูกเลย นะครับหน้านี้ขึ้นช่ายมันกรอบ เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรไอ ฟิตเนสด้วยนะคะก็เลย ดูซิน่าทานไหมล่ะเพื่อนเพื่อน ปรบมือปรบมือ ปรบมือให้กำลังใจเป็นเพื่อนๆนะคะ รวดเร็วทันใจพระเอกพระเอกที่เมืองนอกนี่เขาจะใส่ อันนี้ไม่ใช่น้ำนะคะเป็น ดับกลิ่นคาวทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมก็คือไวน์ขาวนะคะ ไม่ใช่น้ำดื่ม อัปรสชาติด้วยไวน์ขาวดูสิ โอ้ใส่ใจมาละคะโอ้2ช้อน ไวน์ขาวขาดไม่ได้เพราะว่าต้อง เวลาเราปรุงอาหารเราต้องใส่นะคะ ผัดให้สะใจนะคะขึ้นช่าย กับพริกหวานนะคะพริกหวานมะเขือเทศแล้วก็พริก เปิด กระเทียม กระเทียมเตะจมูกแล้วสมุนไพรล้วนๆนะคะ ผัดขึ้นช่ายกระเทียม 3-4 กลีบแล้วก็พริกเห็นไหมคะ พริกชี้ฟ้าลงไปแล้วพริกชี้ฟ้าของเรา ใส่ใจไหมล่ะคะดูสิ ตัวเร็วข้าวร้อนๆมี พอเอากุ้งวางลงไปเลยค่ะกุ้งวางลงไปเลยไม่ต้องปานีใคร อุ้ยน่าทานไหมล่ะคะเพื่อน ปลาโซ โอ้ ป้าดกลิ่นกระเทียม ขึ้นช่ายผัดกุ้ง by Vivi นะคะ วันนี้ ทานให้สะใจเลยค่ะ ขึ้นช่ายวันนี้ ดูสิคะวันนี้น่าทานมากสมุนไพรขึ้นช่าย ราดข้าวร้อนๆนะคะเพื่อน ไปเลยไปกัน ไปเลยค่ะ น่าทานไหมคะ อู้หูหูสะใจมากใช่ไหมน่าทานไหม น่าทานมาก <laughs> รวดเร็วพูดไปเลย สุดยอดผัดขึ้นช่าย นะคะ ผัดขึ้นช่ายแล้วก็จะมาตักใส่ขึ้นช่ายสดๆดูสิคะ ผัดขึ้นช่ายราดข้าวสักนิดนึงไหม ข้าวทัพพีหนึ่งเนาะ แล้วว่าคนชอบก็เติมหอยลงไปก็ได้แต่นี้ผัดขึ้นช่ายกุ้ง Vivi ชอบ กระเทียม ขึ้นช่ายก็ได้สมุนไพร ขับลมแล้วก็ลดคอเลสเตอรอลนะคะ ดูสิกรอบกรอบค่ะ ผัด ขึ้นช่ายผัดกุ้งนะคะ กระเทียมสามกีบพริกสีแดงๆนะคะพริกหวานพริกหวานพริกสดๆ ก็เหมือนผัดกะเพราแต่ตัวนี้เป็นผัดขึ้นช่าย ขึ้นช่ายสดๆนะคะ น่าทานไหมล่ะ ไปเลยนะคะเพื่อนอย่าลืมนะคะ สามสี่ต้นนี้ก็ผัดไปเลย ใส่ไปเลยทีนี้ ผัดขึ้นช่ายกุ้งไปแล้วค่ะ นะคะ ทนไม่ไหวแล้วมันเที่ยงแล้วมันเตะหิว มันเตะจมูก ข้าวก็หุงเล็กๆ กับข้าวร้อนๆสักถ้วยไหม <laughs> อุ้ยไปแล้วค่ะ ผัดสมุนไพรขึ้นช่ายกุ้งสดนะคะ ไปแล้วเพื่อนเดี๋ยวตักเสิร์ฟใส่จานเสิร์ฟเลยนะคะเพื่อน บ๊ายบาย น้องนางฟ้าก็ฟังไป <laughs> พี่ก็ทำไปด้วย <laughs> นะคะ สาระดีๆแลกเปลี่ยนทำทุกวันค่ะ แม่สีเรือนวสานใช่ใช่ถูกต้อง